ขีดขีดขีด กลางดึกที่ทุกอย่างเงียบสงัด มีเพียงเสียงลำธารไหลแผ่วเบา พิมพ์คิดว่าเทอามาที่ Hollow Creek เพียงแค่จะพักใจ แต่ในค่ำคืนนี้ บางสิ่งใต้พื้นดินกำลังตื่นขึ้น และบางอย่างที่หน้าตาเหมือนเธอทุกประการกำลังยืนรออยู่ตรงลำธาร ถ้าคุณคิดว่ารู้ว่าอะไรน่ากลัวจริง รอจนได้ยินเสียงกระซิบที่เธอได้ยินก่อน แล้วคุณจะไม่กล้ามองเงาของตัวเองอีกเลย Midnight at Hollow Creek สายลมเย็นพัดลอดผ่านกิ่งไม้แห้งผุ กลิ่นดินชื้นอบอวลอยู่รอบตัวของพิมพ์ เสียงน้ำไหลเอื่อยของลำธาร Hollow Creek สะท้อนก้องในความมืด พิมพ์ยืนอยู่ริมลำธาร ฝ่าเท้าสัมผัสกับพื้นดินที่เย็นเหมือนหินแข็ง ผิวหนังของเธอรู้สึกถึงละอองน้ำเย็นที่ปลิวมากระทบเหมือนเข็มเล็กแหลม ลมหายใจของเธอออกมาเป็นไอขาวลอยแผ่วอยู่ตรงหน้า เธอก้มลงมองเงาตัวเองที่สะท้อนในผิวน้ำ แต่เงานั้นขยับก่อนที่เธอจะขยับ หัวใจของพิมพ์เต้นแรงขึ้นทันที เหมือนถูกบีบด้วยมือมองไม่เห็น รอบตัวเงียบเกินไป เงียบจนได้ยินแม้แต่เสียงหัวใจตัวเองสั่นสะท้าน เธอเงยหน้าขึ้น แสงจันทร์ลอดผ่านยอดไม้ส่องลงมาที่ผิวน้ำ แต่จู่ๆแสงนั้นเหมือนสั่นไหว เหมือนมีบางอย่างเดินผ่านด้านบน พิมพ์ถอยหลังหนึ่งก้าว สัมผัสได้ถึงบางสิ่งเย็นเฉียบที่ไหลผ่านข้อเท้า เหมือนมีมือหนึ่งแตะแล้วเลื่อนช้าไปตามขาของเธอ ลมหายใจของเธอสะดุด ผิวหนังลุกสู้จนขนพองทั่วทั้งแขน เธอพยายามเพ่งมองเข้าไปในความมืดฝั่งตรงข้ามของลำธาร มีเงาดำสูงผิดรูปยืนอยู่นิ่ง เงานั้นมีรูปร่างคล้ายคน แต่ยาวเกินกว่าจะเป็นมนุษย์ ดวงตาสีซีดสองดวงลอยเด่นอยู่กลางความมืด พิมพ์ก้าวถอยหลังอีกครั้ง แต่พื้นดินด้านหลังกลับยวบลง เหมือนยืนอยู่บนโพรงลึกที่กำลังดูดเธอลงไปช้าๆ เสียงแตกเปราะดังขึ้นใต้ฝ่าเท้าของเธอ และในขณะนั้นเอง เงาดำตรงลำธารก้มตัวลงอย่างช้าและค่อยยืดตัวขึ้นอีกครั้ง ขณะที่พิมพ์พยายามยกเท้าหนีจากพื้นยวบ มือของบางสิ่งพุ่งออกมาจากความมืดข้างลำธาร นิ้วยาวเหมือนกิ่งไม้แห้ง เล็บแหลมยาวสะท้อนแสงจันทร์ พิมพ์กลั้นหายใจ สัมผัสได้ถึงสายตาที่จ้องมาอย่างแนบชิด ความเย็นแล่นผ่านสันหลัง เหมือนมีเสียงกระซิบใกล้ใบหู เสียงที่ชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเสียงลม และก่อนที่เธอจะขยับตัวได้ พื้นดินใต้เท้าก็เริ่มแยกออกเป็นรอยแหวก ลึกลงไป มืดลงไป เหมือนกำลังเปิดทางให้บางสิ่งโผล่ขึ้นมา เหมือนกำลังเปิดทางให้บางสิ่งโผล่ขึ้นมา พื้นดินสั่นสะเทือนจนใบไม้บนยอดไม้สั่นไหวตามแรงกระเพื่อม กลิ่นดินดิบพุ่งขึ้นมาแรงจนพิมพ์รู้สึกแสบจมูก เสียงกรวดแตกและดินไหลดังประสานกันเป็นจังหวะแปลกประหลาด เหมือนเสียงหอบหายใจของผู้ที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนดินมานานเกินกว่าจะนับเวลาได้ พิมพยายามดึงเท้าออกจากรอยแยก แต่ดินกลับเกาะรั้งข้อเท้าของเธอแน่นขึ้น ความเย็นไหลซึมเข้าสู่ผิวหนังเหมือนน้ำแข็งกำลังกลืนกินเธอ เสียงครืนเบาลึกดังจากใต้ดิน เหมือนมีบางอย่างกำลังขยับตัวช้าและหนัก ดินใต้เท้าของเธอเริ่มยุบลงอีกระดับ เหมือนเธอกำลังจะหลุดลงสู่โพรงมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด แสงจันทร์ด้านบนส่องวาบเหมือนถูกบดบังเป็นจังหวะ พิมเงยหน้าขึ้น เห็นเงาดำบนปลายกิ่งไม้กำลังเคลื่อนตัว เงานั้นไม่ใช่ลม ไม่ใช่สัตว์ แต่เป็นรูปร่างคล้ายคนที่มีแขนยาวผิดธรรมชาติ แขนยื่นออกมาเหมือนกำลังคว้าบางอย่างในอากาศ ปลายนิ้วเรียวยาวกวาดผ่านเงาไม้ ทิ้งรอยไหววูบลงบนพื้นดิน พิมได้ยินเสียงคล้ายกระซิบอีกครั้ง เสียงเบามาก แต่ชัดเจนอย่างประหลาด เหมือนเสียงนั้นลอดผ่านผิวหนังของเธอเข้าไปในกระดูก คำพูดแผ่วเบาแต่ทิ่มแทงความรู้สึกของเธออย่างรุนแรง เหมือนเสียงนั้นรู้จักชื่อของเธอ รู้จักลมหายใจของเธอ รู้จักแม้แต่จังหวะเต้นของหัวใจเธอในขณะนี้ รอยแยกที่พื้นยิ่งเปิดกว้างขึ้น ดินด้านล่างค่อยๆถอยหาย เผยให้เห็นความมืดดำเป็นชั้นๆ ลึกลงไปจนเหมือนมองไม่ถึงก้นบึ้ง จากความมืดนั้น มีเงารูปหนึ่งค่อยๆเคลื่อนขึ้นมาช้าอย่างจงใจ รูปร่างยาวและบิดงอราวกับถูกบิดให้ผิดรูป ไม่มีเสียงหายใจ ไม่มีเสียงก้าวเดิน แต่มีแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้แม้แต่กระดูกของพิมพ์รู้สึกสะท้าน พิมพ์พยายามตั้งสติ มือทั้งสองข้างคว้าไปด้านหน้าหวังเกาะกิ่งไม้หรือลำต้นใดก็ตาม ปลายนิ้วเธอสัมผัสเพียงใบไม้แห้งที่แตกเป็นผงด้วยแรงน้อยนิด ไม่มีสิ่งใดพอให้ยึดเหนี่ยว แม้แต่พื้นดินที่เธอเคยยืนมั่นคงก็กลับอ่อนยวบเหมือนโคลนเหลว เงารูปนั้นค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากรอยแยก ดวงตาสีซีดขุ่นคล้ายแสงจันทร์สาดลงบนผิวน้ำ แต่ไม่มีประกายแห่งชีวิต ดวงตานั้นจ้องตรงมาที่พิมพ์ ไม่กระพริบ ไม่ขยับ แต่หนักแน่นจนเธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกตรึงให้นิ่งอยู่กับที่ กลิ่นบางอย่างลอยขึ้นมา ไม่ใช่กลิ่นดิน ไม่ใช่กลิ่นน้ำ แต่เป็นกลิ่นเย็นและแหลมเหมือนกลิ่นเหล็กเก่าผสมกับกลิ่นของไม้ที่ถูกฝังลึกเป็นเวลานาน พิมรู้สึกแน่นหน้าอก เหมือนอากาศรอบตัวถูกดูดออกไปทีละน้อย เธอหายใจลำบากขึ้น ลมหายใจสั้นและหนัก เหมือนต้องต่อสู้แม้แต่กับอากาศที่กำลังหายไป เงาดำจากฝั่งลำธารยังคงยืนอยู่ที่เดิม แต่ในขณะเดียวกัน มันเหมือนขยับเข้ามาใกล้ขึ้น แม้ไม่มีเสียงก้าวเดิน แขนยาวนั้นค่อยๆแผ่ออก หวีดลมเย็นผ่าไปตามแกนสันหลังของพิมพ์ ความเย็นนั้นลึกจนเหมือนแทรกเข้าไปในไขกระดูก พิมพ์พยายามออกแรงดึงขาอีกครั้ง ดินคราวนี้ไม่ยอมปล่อยง่ายๆ มันแน่นเหมือนมือหนึ่งกำลังบีบข้อเท้าเธอเอาไว้ แรงบีบนั้นค่อยๆหนักขึ้น เหมือนเตือนว่าเธอไม่ควรขยับ ไม่ควรหลบหนี ไม่ควรแม้แต่จะคิด เธอได้ยินเสียงดังก้องในหัว ไม่ใช่เสียงจากภายนอก แต่เหมือนเสียงนั้นดังขึ้นจากที่ลึกที่สุดในใจเธอ เสียงเรียกชื่อเธอช้าและหนัก เสียงที่ไม่มีความเป็นมนุษย์ แต่กลับรู้จักเธอราวกับอยู่กับเทอมานานเหลือเกิน รอยแยกยังคงถ่างกว้าง พื้นดินที่เธอยืนอยู่เอียงลงไปทางด้านล่าง ใบไม้และก้อนกรวดค่อยๆไหลลงไปในช่องว่างมืด เหมือนถูกแรงดึงดูดจากเบื้องล่าง พิมพ์เริ่มเสียการทรงตัว น้ำหนักของเธอเอนลงตามแรงดึง ปลายนิ้วของเธอขูดไปตามผิวดินแข็ง ทิ้งรอยลึกและเศษดินที่เกาะเล็บ เสียงหอบลึกดังขึ้นอย่างชัดเจนจากใต้โพรง เสียงนั้นเหมือนเสียงแรกเกิดของสิ่งที่หลับไหลมานาน เสียงที่มีความหิวซ่อนอยู่ เสียงที่ทำให้สายลมรอบตัวหยุดนิ่งไปในชั่วขณะ แม้แต่เสียงลำธารก็เหมือนเงียบลงอย่างน่าประหลาด พิมพ์รู้สึกถึงแรงบางอย่างดึงข้อเท้าเธอลง แรงนั้นมั่นคง เย็น และมีเจตนาที่ชัดเจน เธอพยายามยกขาอีกครั้ง แต่ยิ่งออกแรง ข้อเท้าก็ยิ่งถูกดึงลึกลงไปในดินมากขึ้น จนเธอเริ่มเห็นดินไหลขึ้นมาปิดหน้าแข้งของเธอช้าๆ เงาที่อยู่ใต้ผืนดินค่อยๆเงยหน้า ใบหน้านั้นไม่มีลักษณะที่ควรจะเป็นของสิ่งมีชีวิต ไร้จมูก ไร้ริมฝีปาก แต่มีปากหนึ่งปรากฏขึ้นเมื่อมันต้องการ ปากที่ยาวและแคบเหมือนรอยฉีกบนผืนผ้า มันค่อยๆอ้าปาก อากาศรอบตัวสั่นไหว เหมือนแรงดูดจากปากนั้นกำลังกลืนแสงและเสียงเข้าหาตัว ความมืดจากกลางโพรงพุ่งขึ้นมาปะทะใบหน้าพิมพ์ ลมหายใจของเธอสะดุดอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงผิดจังหวะ เหมือนถูกบีบด้วยกำลังที่ไม่อาจขัดขืน เธอกระพริบตาเพียงครั้งเดียว แต่เมื่อเปิดตาอีกครั้ง เงาดำจากฝั่งลำธารก็ยืนอยู่ใกล้เธอกว่าเดิมอย่างมาก ใกล้จนเธอได้ยินเสียงเสียดของเล็บยาวที่ลากกับพื้นดินช้าและจงใจ ใกล้จนเธอรู้สึกถึงกลิ่นลมหายใจของมันที่เย็นจนเหมือนน้ำแข็งสัมผัสผิวหน้า พิมไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร โลกทั้งใบเหมือนเคลื่อนเข้าใกล้เธอ ทั้งความมืด ทั้งเงาดำ ทั้งสิ่งที่กำลังไต่ขึ้นมาจากรอยแยกใต้เท้าเธอ ทุกสิ่งมารวมตัวอยู่รอบเธอ บีบวงแคบลงทีละน้อย เหมือนต้องการให้เธอไม่มีทางไป พิมพยายามรวบรวมลมหายใจครั้งหนึ่ง แม้อากาศจะเบาบาง แม้หน้าอกจะเหมือนถูกกดด้วยบางอย่างหนักมาก แต่เธอยังคงหายใจเข้าอีกครั้ง เสียงหัวใจเต้นดังชัดในหู ดังก้องไปทั่วหัว และในชั่วขณะที่เธอเก็บแรงทั้งหมด บางสิ่งใต้ดินก็ยื่นมือออกมา มือสีดำคล้ำ เนื้อแน่นเหมือนดินเกาะตัว ปลายนิ้วแข็งเหมือนหิน มือนั้นจับข้อเท้าของพิมพ์แน่นจนเธอรู้สึกได้ถึงแรงที่ไหลผ่านมาถึงกระดูก ขณะเดียวกัน เงาดำข้างลำธารก้าวเข้ามาใกล้อีกหนึ่งก้าวหนึ่งก้าวช้าและหนัก กิ่งไม้รอบตัวสั่นตามแรงของมัน พื้นดินเงียบลงจนได้ยินเสียงสั่นเบาในอกของพิมพ์เอง ลมเย็นพัดจากทุกทิศทาง ลมที่ไม่มีความอบอุ่นเลยแม้แต่น้อย ลมที่เหมือนเตือนว่าเธอกำลังก้าวเข้าสู่บางสิ่งที่ไม่ควรถูกพบเห็น รอยแยกยังคงเปิดกว้าง มือใต้ดินยิ่งกระชับ เงาดำยิ่งใกล้เข้ามา เสียงกระซิบยังดังชัดเจนในหัวของเธอ จนพิมพ์รู้สึกเหมือนเสียงนั้นอยู่ข้างในตัวเธอ ไม่ใช่รอบตัว และในวินาทีที่เธอเริ่มจะถูกดึงลงไปลึกกว่าเดิม เธอสังเกตเห็นบางอย่างที่ยิ่งทำให้เธอชะงัก บางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน บางอย่างที่ทำให้ความหนาวเย็นในตัวเธอหยุดนิ่ง เหมือนเลือดในร่างกายหยุดไหลทันที บางอย่างนั้นกำลังค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากด้านหลังของเงาดำที่ยืนอยู่ริมลำธาร บางอย่างที่สูงกว่า ใหญ่กว่า และดูเหมือนกำลังสะท้อนเงาของพิมพ์เองในรูปทรงที่บิดเบี้ยว แอละมันกำลังก้าวออกมาช้า ก้าวออกจากความมืดที่ลึกกว่าความมืดของป่า ก้าวออกมาเหมือนรู้ว่าพิมพ์ไม่มีที่ไปอีกต่อไปแสงจันทร์เบื้องบนสั่นไหวเหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นบีบเข้าหากัน เงาของทุกสิ่งรอบตัวทาบทับเข้าหาพิมพ์ บิดเบี้ยว ซ้อนกัน จนกระทั่งแยกไม่ออกว่าอันไหนเป็นของจริง อันไหนเป็นของบางสิ่งที่เลียนแบบเธอ สิ่งที่ยืนอยู่ด้านหลังเงาดำริมลำธาร รูปร่างนั้นสูงและยาวกว่าเงาทั้งหมด รูปร่างที่เหมือนเธอ แต่ไม่ใช่เธอ ดวงตาสีซีดสองดวงลอยอยู่บนใบหน้าที่ไร้รายละเอียด ร่างนั้นค่อยๆก้าวออกมาจากมุมมืด ร่างนั้นก้าวอย่างมั่นคง เหมือนรู้จักพื้นที่นี้ดีกว่าเธอ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของลำธาร ส่วนหนึ่งของป่า ส่วนหนึ่งของค่ำคืนนี้ พิมรู้สึกถึงมือใต้พื้นดินที่จับข้อเท้าเธอแน่นอยู่ แต่แรงดึงกลับค่อยๆผ่อนลง เหมือนสิ่งที่อยู่ใต้ดินเริ่มลังเล หรืออาจกำลังมองบางสิ่งอื่น บางสิ่งที่มันไม่กล้าเข้าใกล้ เงารูปนั้นที่เหมือนพิมพ์ชะงักอยู่ตรงกลางลำธาร ใบหน้าที่ว่างเปล่าเงยขึ้นมองเธอ สายตาที่ไม่ใช่สายตา แต่เป็นช่องว่างลึกลงไปในความมืด พิมพ์รู้สึกเหมือนกำลังจ้องเข้าไปในตัวเอง ในบางสิ่งที่เธอไม่เคยอยากรู้ ไม่เคยอยากเห็น ไม่เคยอยากยอมรับ แล้วร่างนั้นก็ยกมือขึ้น ฝ่ามือเรียวยาว นิ้วไม่มีเล็บ ทาบลงบนผิวน้ำ น้ำใต้ฝ่ามือกระเพื่อมเป็นวง แสงจันทร์สะท้อนขึ้นบนผิวน้ำแตกเป็นเส้นแสง เส้นแสงนั้นแผ่ออกเหมือนคลื่นบางเบา ไหละมาถึงปลายเท้าพิมพ์ ทันทีที่เส้นแสงสัมผัสข้อเท้าเธอ มือใต้ดินปล่อยทันที แรงดึงที่ถ่วงเธอหายไป พื้นดินกลับแข็งขึ้นอีกครั้ง ราวกับไม่เคยแยกออก พิมพ์หอบหายใจแรง ลมหายใจไหลกลับเข้ามาในอกเหมือนน้ำเย็น เธอขยับถอยหลัง ค่อยๆดึงเท้าออกจากดิน จนยืนอยู่บนพื้นแข็งอย่างสมบูรณ์ เงาดำริมลำธารชะงักเหมือนถูกสะกด มันไม่กล้าเข้าใกล้เส้นแสงที่ร่างลึกลับปล่อยออกมา มันค่อยๆถอยกลับสู่เงาไม้ ช้า แน่น และหายเข้าไปในความมืดเหมือนไม่เคยมีอยู่ ทีมยังคงยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง ดวงตายังคงจับจ้องร่างที่เหมือนเธอ ร่างนั้นยืนอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องผ่านยอดไม้ คลื่นบนผิวน้ำสะท้อนใบหน้าที่ว่างเปล่าให้เห็นเป็นรูปของเธอ ใบหน้าของเธอ แต่ไม่ใช่เธอ ร่างนั้นยกมือขึ้นช้า ยกขึ้นราวกับกำลังบอกให้เธอถอย หรือกำลังบอกให้เธอไป หรือกำลังบอกให้เธอไม่กลับมาอีก แสงจันทร์ทาบลงบนใบหน้าของมัน และในชั่วขณะสั้นๆ เธอเห็นเงายิ้มอ่อนๆ ยิ้มที่ไม่มีริมฝีปาก ยิ้มที่ไม่ใช่ความยินดี แต่เป็นการเตือน ทีมล่าถอย 9 1 2 3 ถอยออกจากลำธาร Hollow Creek ถอยไปจนเสียงน้ำไหลกลับมาเป็นปกติ จนแสงจันทร์กลับมาเป็นเส้นเดียว จนความมืดลึกของป่าไม่ไหลเข้าหาเธออีก เมื่อเธอหันกลับไปด้านหน้า เส้นทางที่เธอเดินมาเปิดโล่ง เหมือนป่าเงียบสงบตั้งแต่แรก เหมือนทุกสิ่งเมื่อครู่เป็นเพียงเงา หรือเพียงภาพลวงตาจากค่ำคืนหนาวเย็น แต่พิมพ์รู้ ลึกลงในอก ในลมหายใจ ในกระดูก ว่าไม่ใช่ภาพลวงตา เธอไม่หันกลับไปมองลำธารอีก ไม่แม้แต่จะฟังเสียงน้ำ เธอเดินไปข้างหน้า เร่งฝีเท้า จนกระทั่งได้ยินเพียงเสียงใบไม้แห้งแตกใต้รองเท้าตัวเอง เสียงเดียวเท่านั้นที่อยู่กับเธอ และเมื่อพิมพ์เดินออกจากเขตป่านั้นในที่สุด แสงสว่างแรกของรุ่งเช้าก็แตะใบหน้าเธอ อุ่น จริง เป็นแสงเดียวที่ไม่มีเงาไหลตามมา แต่ในหัวของเธอ คำกระซิบแผ่วเบายังคงดังอยู่ เสียงที่ไม่ใช่เสียงลม เสียงที่เหมือนเตือนเธอว่า ลำธาร Hollow Creek ยังไม่ปิดตา ยังไม่หลับใหล และยังคงรอผู้ที่กลับมาในยามเที่ยงคืนเสมอ ขีดขีดขีด